สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King Motor ช่องที่จะพาเพื่อนๆทุกคนไปพบกับเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคต ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ซูเปอร์คาร์มอเตอร์ไซค์หรือแม้แต่สุดยอดนวัตกรรมยานเกราะและยานพาหนะสุดล้ำที่คุณอาจไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน หากใครที่ชื่นชอบความมันความแปลกใหม่ และอยากอัปเดตเรื่องราวยานยนต์รอบโลกก่อนใคร ที่นี่คือบ้านของคุณครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่หลายคนรอคอยและอาจทำให้คุณอึ้งไปเลย เพราะนี่คือ Mama Massile Thailand Tank 2026 รถถังแนวคิดแห่งอนาคตที่เกิดจากการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมอาหารไทยที่ทุกคนคุ้นเคยอย่างบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาม่าเข้ากับดีไซน์และเทคโนโลยีทางการทหารที่ล้ำสมัย จนกลายเป็นยานพาหนะที่ไม่ได้มีแค่ความแข็งแกร่งเท่านั้น แต่ยังสื่อถึงเอกลักษณ์ของประเทศไทยในรูปแบบที่ไม่เหมือนใครอีกด้วย Mama Massile Thailand Tank 2026 ถูกออกแบบโดยทีมวิศวกรไทยที่ต้องการสร้างสัญลักษณ์แห่งชาติที่ไม่ใช่เพียงยานเกราะในสนามรบ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความคิดสร้างสรรค์ ความสนุกและพลังงานแบบไทยๆจุดเด่นแรกที่ทำให้เจ้ายานพาหนะนี้แตกต่างคือดีไซน์ภายนอกที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเส้นบะหมี่มาม่าสีแดงทองถูกนำมาใช้เป็นลวดลายหลักบนเกราะด้านนอกทำให้ดูทั้งแข็งแกร่งและมีความโดดเด่นในเวลาเดียวกัน ในด้านสเปค Mama Massile Tank 2026 ใช้เครื่องยนต์ไฮบริดเจเนเรชันใหม่ที่สามารถทำงานได้ทั้งระบบไฟฟ้าและน้ำมันเชื้อเพลิงพิเศษทำให้สามารถประหยัดพลังงานมากขึ้นแต่ยังคงความแรงเต็มพิกัด ความเร็วสูงสุดสามารถทำได้ถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นราบซึ่งถือว่ามากสำหรับยานเกราะประเภทนี้ นอกจากนี้ยังมีโหมดการบินที่ใช้บูสเตอร์จรวดติดตั้งด้านหลัง ทำให้สามารถทะยานขึ้นฟ้าได้เหมือนเครื่องบินเจ็ต ระยะการบินต่อเนื่องอยู่ที่ประมาณ 400 กิโลเมตรต่อการชาร์จพลังงานหนึ่งครั้ง ระบบการป้องกันตัวเองของ Mama Massile Tank 2026 ก็ถูกพัฒนาให้ทันสมัยและชาญฉลาด ด้านนอกติดตั้งเกราะนาโนคอมโพสิตที่สามารถปรับเปลี่ยนความหนาและความยืดหยุ่นได้ตามแรงกระแทก เมื่อเจอกับกระสุนหรือแรงระเบิด ระบบจะทำการกระจายแรงปะทะออกทำให้ความเสียหายที่เข้ามาน้อยลงอย่างมหาศาล นอกจากนี้ยังมีระบบพรางตัวอัจฉริยะที่สามารถเปลี่ยนสีเกราะให้กลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อมได้ ไม่ว่าจะเป็นป่าเขียวทะเลทรายหรือแม้แต่กลางเมือง ในเรื่องของอาวุธ Mama Massile Tank 2026 ได้รับการติดตั้งปืนใหญ่พลาสมาขนาด 155 มิลลิเมตรที่สามารถยิงได้ทั้งโหมดพลังงานและโหมดกระสุนมาตรฐาน อัตราการยิงสูงสุดอยู่ที่ 60 นัดต่อนาทีพร้อมด้วยระบบ missile นำวิถีที่ออกแบบพิเศษชื่อว่า Mama Massile ซึ่งมีแรงบันดาลใจมาจากเส้นบะหมี่ที่สามารถโค้งงอไปมาได้ missile รุ่นนี้จึงสามารถปรับเส้นทางกลางอากาศเพื่อหลบเลี่ยงสิ่งกีดขวางและพุ่งเข้าเป้าหมายได้แม่นยำยิ่งขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นของรถถังนี้คือภายใน cockpit ที่ล้ำสมัยมากๆ ด้านในติดตั้งหน้าจอแสดงผลแบบโฮโลแกรมรอบทิศทาง 360 องศาทำให้ผู้บังคับการสามารถมองเห็นทุกมุมได้โดยไม่ต้องใช้กล้องเสริม ระบบ AI อัจฉริยะที่ทำงานร่วมกับผู้ขับสามารถคำนวณเส้นทางการเคลื่อนที่ที่ปลอดภัยที่สุด วิเคราะห์เป้าหมายและแม้แต่ช่วยในการยิงอัตโนมัติเมื่อจำเป็น ที่นั่งนักบินถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ มีระบบนวดและควบคุมอุณหภูมิทำให้ผู้ควบคุมสามารถใช้งานได้นานโดยไม่เหนื่อยล้า ไม่เพียงเท่านั้น Mama Massile Tank 2026 ยังมีโหมดโชว์รูมที่ออกแบบมาเพื่อการจัดแสดงโดยเฉพาะ เมื่ออยู่ในงานนิทรรศการหรือ showcase ยานพาหนะนี้สามารถเปิดไฟ LED สีแดงทองที่วิ่งไปตามลายเส้นเกราะทำให้ดูคล้ายเส้นบะหมี่ที่กำลังเดือดพล่านในหม้อ บวกกับ sound effect พิเศษที่เลียนแบบเสียงการต้มน้ำเดือด เรียกได้ว่าผู้ที่ได้ชมต้องร้องว้าวแน่นอน ด้านการใช้งานจริง Mama Massile Tank 2026 ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์ทั้งการป้องกันประเทศและการประชาสัมพันธ์ทางวัฒนธรรม ตัวถังสามารถทำงานในสภาพอากาศสุดขั้วได้ ตั้งแต่ทะเลทรายร้อนจัดจนถึงพื้นที่